นักศึกษาทุกคน สำหรับวันนี้นะครับ ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับทำให้ เราไม่สามารถเรียนในห้องเรียนได้นะครับแล้ววันนี้อาจารย์ก็เลยอยากจะ นำเสนองานวิจัยเพื่อเป็นตัวอย่างให้นักศึกษานะครับ ไปทำ ในการนำเสนอผลงานของตัวเองนะครับ แล้วก็ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของการสอบปลายภาคในวิชาภาษาอังกฤษสำหรับเคมีในครั้งนี้นะครับ สำหรับงานวิจัยที่อาจารย์เลือกมานำเสนอนะครับ วันนี้ก็เป็นงานวิจัยของอาจารย์เองตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาเอกนะครับ ก็ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียหรือว่าเป็นแนวทางในการที่นักศึกษาจะใช้ในการที่จะเตรียมงานในวิชาสัมมนา หรือเตรียม present ในวิชาวิจัย หรือเตรียม present ใน โอกาสอื่นๆต่อไปนะครับเนี่ยอาจารย์ก็ขอเริ่มในกระบวนการเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับนักศึกษาสำหรับหัวข้อที่อาจารย์จะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ การวิเคราะห์เชิงปริมาณของ ซีลีเนียมทั้งหมดในตัวอย่างอาหารยีสต์เสริมซีลีเนียม ด้วยเทคนิค ไอ ซี พี เอ็ม เอส โดยใช้เครื่องย่อยตัวอย่างที่ประดิษฐ์ขึ้นเองนะครับในการเตรียมตัวอย่าง เนี่ยอาจารย์จะแนะนำสำหรับ ให้นักศึกษารู้จักเกี่ยวกับซีลีเนียมก่อนนะครับซีลีเนียมเนี่ยก็เป็นอีกธาตุหนึ่งในตารางธาตุนะครับ ซึ่งมันอยู่ในหมู่ สี่ เอ เออขออภัยครับหมู่ หก เอ คาบที่สี่นะครับ มีเลขอะตอมเท่ากับ สามสิบสี่ มีเลขมวลเท่ากับ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าหก อันนี้คือคุณสมบัติเบื้องต้นของซีลีเนียมนะครับ ทีนี้ซีลีเนียมเนี่ยมันเป็นอีกธาตุหนึ่งนะครับที่มีผลต่อสุขภาพเราไม่ว่าจะในแง่ของเป็นสารอาหารที่จำเป็นนะครับ และในขณะเดียวกัน ถ้าได้รับมากเกินไปเนี่ยมันก็สามารถที่จะเป็นพิษได้ด้วยเช่นเดียวกัน การได้รับพิษของซีลีเนียมถ้ามากเกินไปนั้นนะครับ มันจะเกิดภาวะอะไรได้บ้าง ปกติร่างกายเราเนี่ยควรจะได้รับซีลีเนียมประมาณ เจ็ดสิบ ไมโครกรัมต่อวันนะครับ แต่ถ้าเราได้รับมากกว่า สี่ร้อย ไมโครกรัมต่อวันเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดภาวะหนึ่งที่เรียกว่าภาวะซิลิโนซิสนะครับ ซึ่งอาการของภาวะซิลิโนซิสเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดอาการผมร่วงนะครับ เล็บหลุด หรือระบบประสาทถูกทำลายนะครับ ถ้าได้รับมากๆนะครับ หรือถ้าได้รับมากจนเกินไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะตับแข็งนะครับ จนถึงภาวะที่หัวใจล้มเหลวนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มีหลายพื้นที่บนโลกนี้นะครับที่มีปัญหาเรื่องการขาดซีลีเนียม ซึ่งการขาดซีลีเนียมในบางประเทศเนี่ยมันก็ทำให้เกิดโรคบางชนิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นโรคเคอร์ชานซึ่งเป็นเป็นภาวะความผิดปกติทางหัวใจรูปแบบหนึ่งที่พบในประเทศจีนนะครับ หรือโรคคาชินเบกนะครับ อันนี้เป็นความผิดปกติของกระดูกนะครับ ซึ่งก็พบในประเทศจีนเหมือนกันนะครับ อาการเหล่านี้มักจะพบในประเทศที่ในพื้นดินเนี่ยมันมีปริมาณซีลีเนียมน้อยๆนะครับ พอในดินมีปริมาณซีลีเนียมน้อยๆ ก็ทำให้เวลาที่เราเพาะปลูกอาหารพืชต่างๆ ที่เป็นผักผลไม้เลยต่างๆเนี่ย ซึ่งเรารู้กันดีว่าพืชเนี่ยหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นอาหารเนี่ยมันจะมีการถ่ายทอดสารอาหารผ่านห่วงโซ่อาหารใช่ไหมครับ ถ้าในดินมีปริมาณสารซีลีเนียมน้อยเนี่ย อาหารก็จะมีซีลีเนียมน้อยตาม ซึ่งการขาดซีลีเนียมเนี่ยก็อาจจะทำให้เป็นโรคไทรอยด์ได้เหมือนกันนะครับ หรืออาจจะนอกจากนี้ซีลีเนียมก็ยังมีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ด้วย ปริมาณซีลีเนียมบนโลกนี้นะครับ ประเทศที่มีซีลีเนียมในดินน้อยๆ อาจารย์ก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับแถบไซบีเรียนะครับ แล้วก็บางส่วนของประเทศจีนนะครับ ทิเบต นิวซีแลนด์นะครับ แล้วก็บางส่วนของยุโรปนะครับ ทีนี้การที่จะได้รับซีลีเนียมเนี่ยมันก็มาจากห่วงโซ่อาหารนะครับ เหมือนที่อาจารย์ได้พูดไปก่อนหน้านั้นว่าซีลีเนียมเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ในดิน พอพืชดูดซึมธาตุอาหารที่อยู่ในดินรวมทั้งซีลีเนียมด้วยเนี่ยมันก็จะสะสมอยู่ในพืชใช่ไหมครับ จากนั้นสิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ยไปกินพืชหรือกินผักก็จะได้รับซีลีเนียมผ่านห่วงโซ่อาหาร แล้วถ้ามนุษย์ไปกินสัตว์เหล่านั้นเราก็ได้รับซีลีเนียมผ่านห่วงโซ่อาหารเช่นเดียวกัน เมื่อซีลีเนียมมันเป็นธาตุอาหารที่จำเป็นแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีไม่เพียงพอในบางกรณีนะครับ ดังนั้นก็เลยมีความพยายามที่จะผลิตอาหารเสริมซีลีเนียมนะครับ โดยหลักการผลิตอาหารเสริมซีลีเนียมก็คือเติมซีลีเนียมในรูปแบบของสารอนินทรีย์เข้าไป เนื่องจากสารอนินทรีย์ของซีลีเนียมเนี่ยมันจะมีความเป็นพิษต่อมนุษย์หรือต่อสัตว์นะครับ แต่เราก็จะใส่ว่าให้สิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ยเช่นผักหรือยีสต์หรือแบคทีเรียเนี่ยช่วยเปลี่ยนเจ้าซีลีเนียมอนินทรีย์ อาจารย์ยกตัวอย่างเช่นซีลีไนท์หรือซีลีเนตไอออนเนี่ยนะครับ พอยีสต์ได้รับซีลีเนียมอนินทรีย์เข้าไปก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับให้ซีลีเนียมอนินทรีย์เป็นซีลีเนียมอินทรีย์โดยผ่านกระบวนการเมตาบอลิซึมนะครับ และ ทำการเปลี่ยนให้กลายไปอยู่ให้ซีลีเนียมอยู่ในรูปของ seleno amino acid ตัวอย่าง seleno amino acid ที่จำเป็นและก็สำคัญที่พบในยีสต์ก็คือซีลีโนเมไทโอนีนนะครับซีลีโนเมไทโอนีนนั้นจะมีโครงสร้างที่คล้ายคลึงกับเมไทโอนีนซึ่งเป็นอะมิโนของซัลเฟอร์นะครับ แล้วเจ้าซีลีโนเมไทโอนีนเนี่ยจะมีความเป็นพิษต่ำ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าซีลีเนียมอนินทรีย์ยกตัวอย่างเช่นซีลีเนตหรือซีลีไนต์นะครับและร่างกายของเราเนี่ยก็สามารถดูดซึมซีลีโนเมไทโอนีนได้เป็นอย่างดีนะครับ ในกระบวนการผลิตยีสต์นะครับเราก็ เตรียมยีสต์ในถังหมักนะครับจากนั้นก็มีการเติม ซีลีไนต์หรือซีลีเนตเข้าไปในกระบวนการหมักยีสต์นะครับพอยีสต์มันเจริญเติบโตนะครับมันก็จะดูดซึม ซีลีเนียมอนินทรีย์ที่เราเสริมเข้าไปในอาหารนะครับแล้วกระบวนการเมตาบอลิซึมก็จะเกิดภายในเซลล์ของยีสต์นะครับโดยที่ยีสต์ก็จะเปลี่ยน ซีลีไนต์หรือซีลีเนตเนี่ยให้กลายเป็นซีลีโนเมไทโอนีนหรือซีลีโนซิสเตอีนหรือซีลีเนียมอินทรีย์อื่นๆนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ สำหรับในรูปนะครับก็จะเป็นตัวอย่างของ ยีสต์เสริมซีลีเนียมนะครับที่อยู่ในรูปแบบ สายพันธุ์ต่างๆนะครับแล้วก็ระดับความเข้มข้นต่างๆก็จะแตกต่างกันไปนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นนะครับยีสต์เสริมซีลีเนียมนั้นมีขายอยู่ทั่วโลกนะครับ ดังนั้นเราจะสามารถควบคุมคุณภาพของ ผลิตภัณฑ์ยีสต์เสริมซีลีเนียมได้ยังไงนะครับ แล้วก็เราจะรู้ได้ไงว่ายีสต์เสริมซีลีเนียมมีซีลีเนียมสะสมอยู่เท่าไหร่นะครับมันก็มีต้องมีกระบวนการวิเคราะห์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ กระบวนการ ionization นะครับกระบวนการเป็นไอออนนะครับแล้วจากนั้นมันก็จะถูกตรวจวัดที่ตัว mass spectro นั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้เครื่อง ไอ ซี พี เอ็ม เอส มันจะมีประสิทธิภาพสูงแต่มันก็ยังต้องการ กระบวนการเตรียมตัวอย่างที่มีประสิทธิภาพซึ่งการเตรียมตัวอย่างยีสต์เสริมซีลีเนียมนะครับเราสามารถเตรียมด้วยวิธีไหนได้บ้างก็ได้แก่วิธี Open Vessel ก็คือย่อย ด้วยภาชนะที่เปิดฝานั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็สามารถย่อยด้วยเครื่องไมโครเวฟนะครับซึ่งเป็นการย่อยระบบปิดนะครับ หรือการเผาให้เป็นเถ้านะครับแล้วก็ละลายเถ้านะครับแล้วรวมถึงการสกัดด้วยโซเวนที่เหมาะสมด้วยนะครับ สำหรับในงานวิจัยนี้นะครับอาจารย์สนใจที่จะนำ water bath เนี่ยมาประดิษฐ์เป็นเครื่องย่อยนะครับทำไมถึงต้องเลือกใช้ water bath เนื่องจาก water bath เนี่ยมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นแหล่งความร้อนที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มันมีระบบการควบคุมความร้อนที่มีประสิทธิภาพสูงและก็แม่นยำนะครับ ก็เลยสนใจที่จะใช้เป็นแหล่งความร้อน เนื่องจากปฏิกิริยาการย่อยตัวอย่างเนี่ยมันจะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องอยู่ อย่างแรกเลยก็คือชนิดของกรดนะครับ อย่างที่สองก็คือความเข้มข้นของกรด อย่างที่สามคืออุณหภูมิ อย่างที่สี่ก็คือเวลาที่เพียงพอในการย่อย และอย่างที่ห้าที่ช่วยเสริมเข้าไปก็คือ แรงดันนะครับ ซึ่งแรงดันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราย่อยในภาชนะปิด ดังนั้นวัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้จึงต้องการที่จะออกแบบแล้วก็ประดิษฐ์นะครับ เครื่องย่อยที่ประดิษฐ์เองจาก water bath นะครับ แล้วก็ประยุกต์ใช้เครื่องย่อยที่ประดิษฐ์ขึ้นนะครับสำหรับเตรียมตัวอย่างยีสต์เสริมซีลีเนียมเพื่อวิเคราะห์ด้วยซีลีเนียมด้วยเทคนิค ไอ ซี พี นั่นเองนะครับ สำหรับแบบที่อาจารย์ได้ดีไซน์ไว้นะครับ ก็เป็นดังรูปนะครับ ทีนี้ส่วนประกอบของแบบมีอะไรบ้างนะครับสำหรับเครื่องนี้ อย่างแรกเลยนะครับที่ส่วนของ Part A ก็คือส่วนของแหล่งความร้อนก็คือ water bath นะครับ ซึ่งเราจะให้ความร้อนผ่านน้ำร้อนไปนะครับ ส่วนที่สองอาจารย์เรียกว่า cover plate เป็นแผ่นที่จะปิดอยู่บน water bath นะครับ ที่แผ่น cover plate นั้นก็จะมีการเจาะรูนะครับ เพื่อสวมตัว digestion vessel นะครับ ซึ่งก็คือหลอดย่อยตัวอย่างนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้า digestion vessel นั้นจะเป็นมีลักษณะเป็นหลอดแก้ว จริงๆก็คือหลอดทดลองฝาเกลียวนะครับ แต่ภายในอาจารย์จะซีลด้วยตัว septum ที่พิเศษก็คือมันเป็น septum ที่ทนกรดนะครับ อยู่ด้านในนั่นเอง นะครับ พอเราเอาตัวอย่างใส่ในหลอดนะครับ แล้วก็เติมกรด ลงไปในหลอด เราก็จะสวมอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยยึดกับตัว cover plate เรียกว่า O-ring ก็คือตำแหน่ง สี่ ห้า นะครับ แล้วพอสวม O-ring เข้าไปปิดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สวมเข้าไปที่ตัว holder ของ water bath นั่นเองนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ อาจารย์มีตัวระบบ ventilator นะครับ ก็คือระบบหล่อเย็นนะครับ เพื่อไม่ให้ อ่าเพื่อให้สารที่มันกลายเป็นไอนั้นเกิดการหล่อเย็นและตกกลับไปบางส่วนนะครับ ก็จะมีพัดลมเป็นตัวหล่อเย็นอยู่ ขั้นตอนการย่อยนะครับ ก็เริ่มต้นโดยนะครับชั่งตัวอย่าง ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม ของยีสต์เสริมซีลีเนียมนะครับ เข้าไปในหลอดย่อยนะครับ จากนั้นเติมกรดไนตริกเข้มข้นนะครับ ที่ปริมาตร หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้า สองจุดศูนย์ สองจุดห้า และ สาม มิลลิลิตรนะครับ จากนั้นก็นำไปย่อยด้วยเครื่องย่อยที่ประดิษฐ์ขึ้นเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะครับ พอครบ สามสิบ นาทีแล้วพักให้เย็นนะครับ แล้วก็ปรับปริมาตรด้วยน้ำ ปราศจากไอออนให้ครบ ยี่สิบห้า มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็นำไปตรวจวัดด้วยเครื่อง ไอ ซี พี เอ็ม เอส นะครับ ซึ่งสภาวะของเครื่อง ไอ ซี พี เอ็ม เอส ก็แสดงในตาราง จากการทดลองก็พบว่าการใช้กรดนะครับ ที่มีปริมาตรเพิ่มขึ้นนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ จนถึง สามจุดศูนย์ นั้น ก็ พบว่ามันไม่มีผลต่อการต่อปริมาณซีลีเนียมที่ ย่อย ที่วิเคราะห์ได้ด้วยเครื่อง ไอ ซี พี เอ็ม เอส นะครับ ซึ่งนักศึกษาจะเห็นได้ว่าความเข้มข้นของซีลีเนียมในตัวอย่างนั้น มันมีปริมาณที่เท่าใกล้เคียงกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็พบว่าการที่ใช้ปริมาตรกรดน้อยเกินไปนั้น มันก็จะมีผลทำให้ มันจะเหลือกากของยีสต์ที่ถูกย่อยไม่หมดนะครับทำให้เกิดการย่อยไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าเราใช้กรดในปริมาณที่สูงขึ้น ตัวอย่างยีสต์ก็จะย่อยได้ในสภาพที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ซึ่งอาจารย์ก็พบว่า ปริมาตรกรดที่เหมาะสมสำหรับย่อยยีสต์ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม นั่นก็คือใช้กรดไนตริกเข้มข้น สองจุดศูนย์ มิลลิลิตรนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราศึกษาปริมาตรที่เหมาะสมของกรดแล้วนะครับ ปัจจัยที่สำคัญต่อมาที่ทำการศึกษาก็คือเรื่องของเวลาที่ใช้ในการย่อยนะครับ ซึ่งระยะเวลาที่ใช้ในการย่อยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีความจำเป็นนะครับ เนื่องจากปฏิกิริยามันจำเป็นที่จะต้องใช้ระยะเวลาที่เหมาะสมเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาโดยสมบูรณ์นะครับ ในกระบวนการศึกษานะครับ ก็เริ่มต้นโดย ชั่งตัวอย่าง ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมนะครับ ใส่ใน digestion vessel จากนั้นเติมกรดไนตริก สองจุดศูนย์ มิลลิลิตรนะครับ แล้ว นำไปย่อยด้วยเครื่องย่อยนะครับ โดยทำการย่อยที่เวลาแตกต่างกันนะครับ ตั้งแต่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็ สี่สิบ นาทีนะครับ หลังจากนั้น ลด นำมา ลดอุณหภูมิให้เย็นตัวลงนะครับ แล้วก็ ปรับปริมาตรสารที่ย่อยได้นะครับ ด้วยน้ำปราศจากไอออนให้ครบ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร แล้วก็นำไปตรวจวัดด้วยเครื่อง ไอ ซี พี เอ็ม เอส ครับ ซึ่งจากการก็ทดลองก็พบว่าการเพิ่มระยะเวลาการย่อยตั้งแต่ สิบ นาทีไปจนถึง สี่สิบ นาทีนั้น ให้ปริมาณซีลีเนียมในตัวอย่างยีสต์ไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเราใช้เวลาน้อยเกินไปเนี่ย มันก็ยังเหลือกาก แสดงว่าปฏิกิริยามันเกิดไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ถ้าใช้เวลามากเกินไปมันก็เสียเวลาในการย่อย ซึ่งก็พบว่าเวลาที่เหมาะสมในการย่อยตัวอย่างยีสต์ก็คือ ยี่สิบ นาทีนั่นเอง เมื่อเราทราบสภาวะที่เหมาะสมของการย่อยยีสต์ด้วยเครื่องมือที่เราพัฒนาขึ้นแล้วนะครับ เราจะทราบได้ไงว่าเครื่องมือของเรานั้นมันให้ประสิทธิภาพที่ดี เราจำเป็นที่จะต้องเปรียบเทียบกับเทคนิคอื่นๆนะครับ ซึ่งเทคนิคที่ อาจารย์ศึกษาใน เปรียบเทียบก็ได้แก่เทคนิคการย่อยแบบเปิดนะครับ หรือ Open Vessel Digestion นะครับ อาจารย์ให้ตัวย่อเป็น โอ บี บี โอ วี ดี นะครับ แล้วก็เทคนิค Microwave Digestion อาจารย์ให้ตัวย่อเป็น เอ็ม ดับเบิลยู ดี นะครับ แล้วก็เทคนิค Dry Ashing หรือเทคนิคการเผาให้เป็นท่อแห้งนะครับ ให้อักษรย่อว่า ดี เอ เอ็ม นะครับ หลังจากที่ นำตัวอย่างยีสต์ไปย่อยด้วยเทคนิคทั้ง สี่ เทคนิคแล้วนะครับ แล้วก็นำมาไปตรวจวัดด้วยเครื่อง ไอ ซี พี เอ็ม เอส แล้วก็ให้ผลดังตารางที่สามนะครับ ซึ่งก็พบว่า เทคนิค ที่เราพัฒนาขึ้น แล้วก็เทคนิคไมโครเวฟและเทคนิคการย่อยด้วยระบบเปิดนั้นให้ ตัวอย่าง ให้ปริมาณซีเลียมในตัวอย่างนั้นไม่แตกต่างกันนะครับอย่างมีนัยสำคัญสถิติแล้วก็ให้ค่าที่ใกล้เคียงกับ ค่าอ้างอิงของตัวอย่างมาตรฐานที่เราใช้นะครับ แต่ก็พบว่าการย่อยแบบ dry etching นั้น ให้ปริมาณซีเลียมน้อยที่สุดนะครับทำไมถึงให้น้อยที่สุดเนื่องจากอุณหภูมิที่ใช้ย่อยเนี่ยมันประมาณ สี่ร้อย องศา ซึ่งอุณหภูมิ ระดับนี้มันจะทำให้ ซีเลเนียมนั้นเกิดการระเหยตัวไปนะครับแล้วพอระเหยไปมันก็เลยเหลืออยู่น้อยนั่นเองนะครับ แล้วก็เทคนิคนี้ก็พบว่าเมื่อทำการเตรียมตัวอย่างเตรียมสารมาตรฐานนะครับโดยที่ spike สารมาตรฐานลงไป ซึ่งสารมาตรฐานนั้นมีทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกัน คือซีลีไนต์ ซีลีโนเมทไทโอนีน แล้วก็เมทิลซีโนซิสเตอีนลงไป ก็พบว่า จากการศึกษาสารมาตรฐานที่ spike ลงไปทั้ง สาม ชนิดก็ให้ค่า recovery ใกล้ๆเคียง หนึ่งร้อย นะครับ ก็แสดงว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นสารมาตรฐานตัวไหนวิธีทั้ง สาม วิธีนี้ก็ไม่ได้ทำให้ซีเลเนียมนั้นสลายตัวในระหว่างที่ทำการย่อยตัวอย่างนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็เห็นได้ว่าเทคนิคที่การย่อยตัวอย่างที่พัฒนาขึ้น ก็เป็นเทคนิคที่มีประสิทธิภาพเทียบเคียงกับเทคนิคมาตรฐาน ซึ่งก็ได้แก่เทคนิคไมโครเวฟแล้วก็เทคนิค ย่อยแบบเปิดนะครับ อย่างไรก็ตามเทคนิคที่เราพัฒนาขึ้นมันก็มีข้อดีคือมันใช้อุปกรณ์พื้นฐานในห้องแลบใช่ไหมครับ อย่างเช่นอ่างน้ำร้อนหรือ water bath ซึ่งมันมีเป็นอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วในห้องแลบนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็มา modify แล้วก็พัฒนาขึ้นให้เป็นเครื่องย่อยที่มันมีประสิทธิภาพขึ้น ดังนั้นมันก็ลดค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องซื้อเครื่องมือเข้ามาใช้ในห้องปฏิบัติการนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการประยุกต์ เทคนิคการย่อยตัวอย่างที่พัฒนาขึ้นนะครับ ไปย่อยตัวอย่างซีลีเนียมยีสต์อื่นๆซึ่งอาจารย์ได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทเวสต์ซูพิเรียมานะครับ แล้วก็ลองทำการย่อยดูนะครับ ซึ่งตัวอย่างอาจารย์ขออนุญาตแทน เป็นอักษรย่อแล้วกันนะครับ เป็นซีเลียมยีสต์หนึ่งซีเลียมยีสต์สองซีเลียมยีสต์สามแล้วก็ซีเลียมยีสต์สี่นะครับ แล้วก็เกิดจากการที่นำเทคนิคที่พัฒนาขึ้นไปเตรียมตัวอย่าง ยีสต์ทั้งสี่ชนิดก่อนที่จะไปวิเคราะห์ที่เครื่อง ไอ ซี พี เอ็ม เอส นะครับ ก็พบว่า เทคนิคที่พัฒนาขึ้นนะครับ ก็ สามารถที่จะย่อยตัวอย่างนะครับแล้วก็ไปเตรียมตัวอย่าง Selenium Enriched Yeast เนี่ย เราก็ไปวิเคราะห์ด้วยเครื่อง ไอ ซี พี เอ็ม เอส เนี่ย นะครับ ก็ให้ประสิทธิภาพที่ดีใกล้เคียงกันนะครับสำหรับเทคนิคที่เราพัฒนาขึ้นเทคนิคไมโครเวฟแล้วก็เทคนิคการย่อยแบบเปิด แต่ก็ซึ่งทั้ง สาม เทคนิคนี้ก็ให้ ค่าที่ไม่แตกต่างกันกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติแต่ให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าเทคนิคการเผาเป็น เท่าแห้งนะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าเราเปรียบเทียบชนิดของยีสต์แต่ละชนิดนะครับทั้ง สี่ ชนิดก็พบว่ายีสต์ซีเลเนียมยีสต์สามเนี่ยมันมีปริมาณซีเลเนียมสะสมสูงที่สุดนะครับคือที่ สองพัน ประมาณ สองพันสองร้อย ถึง สองพันสามร้อย มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนั่นเองนะครับเขาแสดงว่ายีสต์เป็นยีสต์ที่มีประสิทธิภาพสูงในการสะสมซีเลเนียมนั่นเอง โดยสรุปแล้วนะครับ การวิเคราะห์ปริมาณซีเลเนียมทั้งหมดในตัวอย่างซีเลเนียมยีสต์ด้วยเทคนิค ไอ ซี พี เอ็ม เอส นั้น ก็ประสบความสำเร็จนะครับในการที่เราเตรียมตัวอย่างด้วยวิธี การย่อยตัวอย่างที่เราพัฒนาขึ้นนะครับ <coughs> แล้วก็ วิธีการย่อยตัวอย่างที่พัฒนาขึ้นนะครับ นั้นประกอบไปด้วย สี่ ส่วนประกอบหลักด้วยกันนะครับ ก็คือ water bath เป็นแหล่งให้ความร้อนแผ่นปิด แล้วก็ตัว digestion vessel แล้วก็ตัว wind box ก็คือตัวรอยเย็นนั่นเองนะครับ แล้วก็เทคนิค homemade digestion ที่เราพัฒนาขึ้นนะครับ ก็สามารถย่อยตัวอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วก็ให้ความใช้ได้ของวิธีที่ดีนะครับ แล้วก็ยอมรับได้กับวิธีมาตรฐานนะครับ นอกจากนี้วิธีการที่พัฒนาขึ้นนะครับ ก็เป็นวิธีที่มีค่าใช้จ่ายที่ถูกนะครับ เป็นเทคนิคที่ประหยัดเนื่องจากใช้อุปกรณ์ส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในห้องปฏิบัติการอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคที่ สามารถเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการที่จะไปใช้ในการเตรียมตัวอย่างยีสต์เสริมซีเลเนียม แล้วก็ยังอาจจะยังสามารถนำไปใช้ในการเตรียมตัวอย่างประเภทอื่นๆ ในการวิเคราะห์ธาตุอื่นๆได้อีกนะครับ สำหรับผลที่ได้จากการทำวิจัยในครั้งนี้นะครับ อาจารย์ก็ได้รับการตีพิมพ์นะครับ ผลงานวิจัยในวารสาร เอส เอ็น อาร์ ยู นะครับ Journal of Science and Technology นะครับ รวมถึง ได้ อนุสิทธิบัตรนะครับ ในการประดิษฐ์ในครั้งนี้ด้วย สุดท้ายนี้อาจารย์ขอขอบพระคุณนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิยเนตรจันทิรติกุล อาจารย์ที่ปรึกษาสมัยอาจารย์เรียนปริญญาเอกเลยเองนะครับ แล้วก็ ผู้รองศาสตราจารย์ดรอาณาจันทิรติกุลนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาร่วมที่ได้ให้คำแนะนำต่างๆ ในการทำวิจัยในครั้งนี้นะครับ รวมทั้งขอบคุณผู้ให้ทุนนะครับ ก็คือ Press ซี ไอ ซี นะครับ และขอบคุณบริษัท West Superior ที่สนับสนุนตัวอย่างยีสต์เสริมซีเลเนียม และที่สำคัญก็ขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานนะครับในการทำวิจัยก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสรัญญามณีทองนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณรสสุคนสุทธิพจน์ที่ เป็นทั้ง เพื่อนร่วมวิจัยแล้วก็เป็นน้องสาวที่ดี เสมอมานะครับแล้วก็ทำให้งานวิจัยครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามหรือข้อแนะนำอะไรก็ขอเชิญครับ